ทาออกอีเวนท์ทีเดียวตุ้มเลยทันที คำนี้ไม่เกินจริงค่ะ เมื่อล่าสุด Hana Security ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทให้บริการด้านการเงินบริษัทให้คำปรึกษาทางการเงินบริหารความเสี่ยงการจัดหาเงินทุนโครงการขององค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ทั้งในและก็ต่างประเทศ โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เกาหลีใต้ ล่าสุดนี้เขาได้กล่าวถึงน้องลิซ่าในการวิเคราะห์เกี่ยวกับ iFamily SC ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งแบรนด์เครื่องสำอาง Romance
นะครับทนกับกระแสไม่ไหวนะครับวิดีโอในวันนี้ผมจะมารีวิวกับ cushion ตัวนี้จากโรแมนนะครับถ้าอยากจะรู้ว่าเขาใช้แล้วเป็นยังไง
ที่อ่านว่าโรแมนหรือว่าโรแมนติกซึ่งแบรนด์นี้ดังมากๆ ทั้งในเกาหลีใต้และก็ที่ไทยด้วย ต่อเขาพูดถึงน้องลิซ่าว่าการเปิดตัวโทนสีของลิซ่ายังช่วยเพิ่มความต้องการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และภูมิภาคต่างๆ อีกด้วย หลังจากนั้นเขาก็แปะข้อมูลอ้างอิงค่ะ ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายแบรนด์ที่น้องลิซ่าเลือกใช้ ในวันที่น้องลิซ่าแต่งมาเปิดช็อปที่สยามพารากอนนั่นเอง ไม่ว่าจะมีแบรนด์ของ Chanel Gucci แต่ว่าแบรนด์ Romance จะเป็นลิปกลอสนั่นเอง จากนั้นในเนื้อหานี้เขาก็จะมีการคาดการณ์ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดต่างๆ และก็มีการวิเคราะห์องค์กร ดูตัวอย่างรายได้ ว่ายอดขายมันจะได้เท่าไรตลอดทั้งปีทั้งในและก็ต่างประเทศประมาณนี้ เป็นการการันตี confirm ได้เลยว่าหลังจากที่น้องลิซ่าหยิบจับทำให้ความต้องการในแบรนด์สินค้า โดยเฉพาะสีที่น้องลิซ่าเลือกใช้นี่ค่ะ มีความต้องการมากยิ่งขึ้น และก็ทำให้ยอดขายนี่มันเติบโตมากยิ่งขึ้น การเปิดตัวโทนสีของลิซ่ายังช่วยเพิ่มความต้องการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นต้องใช้คำว่าทาครั้งเดียวแต่ว่าตุ้มไปทั่วโลกจริงๆ ก็เลยเก็บเรื่องนี้มาเล่าให้ได้ฟังกันค่ะว่าความ Impact ของน้องลิซ่านั้นมีอยู่ 1,000,000%หยิบจับอะไรก็ปังของแท้
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one.